สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง CryptoMan วันนี้เรามีข่าวใหญ่ที่สั่นสะเทือนวงการคริปโต และอาจเปลี่ยนโลกการเงินไปตลอดกาล ลองจินตนาการดูสิครับ ปฏิบัติการไล่ล่าระดับชาติราวกับในหนังฮอลลีวูดที่ใช้ชื่อรหัสสุดเท่ว่า SKYFALL ซึ่งเป็นการร่วมมือระหว่าง Binance และตำรวจไทย เพื่อทลายเครือข่ายฟอกเงินพันล้าน แต่นั่นยังไม่ใช่ทั้งหมดครับ ในขณะที่ฝ่ายธรรมะกำลังทำงานอย่างหนัก อีกฟากหนึ่งของโลก Ripple กำลังจะสร้างประวัติศาสตร์ โดยการยื่นขอเป็นธนาคารคริปโตแห่งแรกในอเมริกา และที่สำคัญ XRP สกุลเงินดิจิทัลของพวกเขา มีมูลค่าตลาดแซงหน้าธนาคารยักษ์ใหญ่ไปแล้ว เรื่องราววันนี้มีทั้งการไล่ล่า ความหวังของผู้เสียหาย และการปฏิวัติวงการธนาคาร มันคือภาพสะท้อนอนาคตที่กำลังเกิดขึ้นจริง เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันครับ เริ่มต้นกันที่เรื่องแรก ปฏิบัติการ SKYFALL นี่ไม่ใช่แค่การจับกุมธรรมดา แต่มันคือการทลายเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ ที่เชื่อมโยงทั้งไทย กัมพูชา และเมียนมา เครือข่ายนี้ใช้เทคโนโลยีคริปโต เพื่อฟอกเงินที่ได้มาจากการหลอกลวงนักลงทุน วิธีการของพวกเขานั้นซับซ้อนมากครับ พวกเขาจะสร้างโปรไฟล์ปลอมบน Facebook และ Line ทำทีเป็นนักลงทุนผู้มั่งคั่ง โชว์ไลฟ์สไตล์หรูหราเพื่อล่อลวงเหยื่อ จากนั้นก็ชักชวนให้ลงทุนในแอปพลิเคชันปลอมที่ชื่อว่า Ulela Max โดยสัญญาว่าจะให้ผลตอบแทนสูงถึง 10%เมื่อเหยื่อหลงเชื่อและโอนเงินเข้าไปในสิ่งที่เรียกว่าบัญชีม้า เงินเหล่านั้นจะถูกแปลงเป็น Cryptocurrency สกุล USDT ผ่านแพลตฟอร์มอย่าง Binance TH และ Bitkub แล้วส่งต่อไปยังกระเป๋าเงินดิจิทัลในต่างประเทศ ฟอกเงินเดือนละกว่า 1,000 ล้านบาท จุดเปลี่ยนสำคัญของคดีนี้คือบทบาทของ Binance ครับ ทีมสืบสวนของ Binance ได้เข้ามาช่วยวิเคราะห์ธุรกรรมบนบล็อกเชน พวกเขาแกะรอยเส้นทางการเงินที่ซับซ้อน ซึ่งเป็นสิ่งที่ตำรวจแบบดั้งเดิมทำได้ยากมาก ข้อมูลจาก Binance นี่เองที่นำไปสู่การออกหมายจับผู้ต้องหา 28 ราย และยึดเงินสดได้กว่า 46 ล้านบาท นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของการที่โลกคริปโตไม่ได้มีแต่ด้านมืด แต่ยังสามารถใช้เทคโนโลยีเพื่อต่อสู้กับอาชญากรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ พูดถึงความเสียหายในโลกคริปโต เราคงลืมเหตุการณ์ลูน่าและ UST ล่มสลายไม่ได้ ซึ่งสร้างความเสียหายมหาศาลถึง 40,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ล่าสุดครับ เริ่มมีแสงสว่างรำไรแล้วครับ มีผู้เสียหายกว่า 15,000 กว่าราย ได้ยื่นคำร้องขอรับเงินชดเชย ภายใต้ข้อตกลงระหว่างกลตสหรัฐ และ Terraform Labs แม้จะยังไม่รู้ว่าจะได้รับเงินคืนเมื่อไหร่ แต่นี่คือความคืบหน้าที่สำคัญ และยังมีความหวังว่าสกุลเงิน Terra Classic หรือ LUNC อาจจะกลับมาเปิดใช้งานได้อีกครั้ง แต่ในขณะที่เหรียญหนึ่งกำลังฟื้นฟู อีกเหรียญหนึ่งกำลังจะทะยานสู่จุดสูงสุด ผมกำลังพูดถึง XRP และบริษัท Ripple ครับ เรื่องที่น่าตื่นเต้นที่สุดในตอนนี้คือ Ripple ได้ยื่นขอใบอนุญาต เพื่อจัดตั้งเป็นธนาคารคริปโตที่ได้รับรองจากรัฐบาลกลางสหรัฐ หาก OCC หรือสำนักงานควบคุมการเงินอนุมัติ Ripple จะกลายเป็นผู้เปลี่ยนเกมทันที ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญนะเหรอครับ เพราะมันหมายความว่า Ripple จะสามารถให้บริการทางการเงินได้เหมือนธนาคารทั่วไป แต่เป็นในโลกของคริปโต เช่น การรับฝากดูแลสินทรัพย์ดิจิทัล หรือการให้บริการ Stablecoin ของตัวเอง โดยไม่ต้องขออนุญาตอะไรเพิ่มเติมอีก สิ่งนี้จะเป็นการปลดล็อกประตูบานใหญ่ ให้สถาบันการเงินและธนาคารในอเมริกา หันมาใช้ XRP และเทคโนโลยี XRP Ledger กันอย่างแพร่หลาย ความต้องการ XRP จะเพิ่มขึ้นมหาศาล และแน่นอนว่าราคาก็อาจจะพุ่งสูงขึ้นอย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน และดูเหมือนว่าตลาดจะตอบรับข่าวนี้อย่างรวดเร็วครับ เพราะล่าสุดมีรายงานว่ามูลค่าตลาดรวมของ XRP ได้พุ่งทะยานขึ้นไปแตะระดับ 155 ถึง 194 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ตัวเลขนี้มันน่าทึ่งขนาดไหนนะเหรอครับ มันทำให้มูลค่าตลาดของ XRP แซงหน้า Royal Bank of Canada RBC ซึ่งเป็นหนึ่งในธนาคารที่ใหญ่ที่สุดของแคนาดาไปแล้ว นี่คือสัญญาณเชิงสัญลักษณ์ที่ทรงพลังมาก มันบอกเราว่าสินทรัพย์ดิจิทัลที่เคยถูกมองว่าจับต้องไม่ได้ ตอนนี้กำลังมีมูลค่า และได้รับการยอมรับมากกว่าสถาบันการเงินเก่าแก่บางแห่งเสียอีก ปัจจัยสำคัญที่ผลักดันเรื่องนี้ คือการที่คดีความระหว่าง Ripple กับกลตสหรัฐได้สิ้นสุดลงแล้ว ความไม่แน่นอนทางกฎหมายที่เคยกดดัน XRP มานานหลายปี ได้หายไป ประกอบกับการพัฒนาเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง และการเตรียมเปิดตัวกองทุน XRP ETF ทั้งหมดนี้กำลังส่งให้ XRP ก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นหลักในเวทีการเงินโลก นี่อาจเป็นการเปิดประตูให้ XRP เป็นสกุลเงินหลักสำหรับชำระเงินข้ามพรมแดน ในกลุ่มประเทศเศรษฐกิจใหม่ที่ใหญ่ที่สุดในโลก จากเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจหลายอย่างเลยนะครับ คำถามแรกคือ สมรภูมิระหว่างโลกการเงินเก่า และโลกการเงินใหม่ ใครจะเป็นผู้ชนะ การที่มูลค่าของ XRP แซงหน้าธนาคารใหญ่ และการที่ธนาคารกว่า 42 แห่ง พยายามคัดค้านใบอนุญาตของ Ripple มันคือภาคสะท้อนของการต่อสู้ครั้งนี้ใช่หรือไม่ คำถามที่ 2 ความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนแบบในปฏิบัติการ SKYFALL คืออนาคตของการต่อสู้กับอาชญากรรมใช่ไหม ในเมื่ออาชญากรใช้เทคโนโลยีที่ล้ำหน้า หน่วยงานรัฐเพียงลำพังอาจไม่สามารถตามทันได้อีกต่อไป และคำถามสุดท้าย หาก Ripple ได้เป็นธนาคารจริง ๆ คุณคิดว่ามันจะส่งผลกระทบต่อชีวิตทางการเงินของเราในอนาคตอย่างไร เราจะได้เห็นการโอนเงินข้ามประเทศที่เร็วขึ้น และถูกลงหรือไม่ และมันจะทำให้ธนาคารแบบดั้งเดิมต้องปรับตัวครั้งใหญ่ขนาดไหน ลองคิดตามกันดูนะครับ เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้ว และนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับวันนี้ครับ โลกของ Cryptocurrency กำลังเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว และเต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าติดตาม จากปฏิบัติการไล่ล่าอาชญากร ไปจนถึงการปฏิวัติวงการธนาคาร มันแสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยีกำลังเปลี่ยนโลกของเราในทุกมิติ หากคุณชื่นชอบการวิเคราะห์เจาะลึก และไม่อยากพลาดข่าวสารสำคัญในโลกคริปโตแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุดกด subscribe ช่อง CryptoMan ของเราไว้ด้วยนะครับ ทุกการติดตามของคุณคือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ